โอเคครับ อันนี้ติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกล้องก็จะแปะแนบไปกับกระจกแบบนี้นะครับ ส่วนไฟกล้องที่เราใช้จะเป็นกล้องจะเป็นไฟจุดบุหรี่ตรงนี้ นะครับ เป็นไฟกล้อง กล้องจะทำงานโดยสตาร์ทรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถ สตาร์ทรถกล้องเขาจะติด เป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ สตาร์ทเสร็จปุ๊บกล้องก็จะ record ไปในตัวเลย ทั้งหน้าและหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องด้านหน้า มุมกล้องด้านหน้า ถ้าจะดูมุมกล้องด้านหลังให้แตะหน้าจอทีนึง แล้วก็สไลด์ นี้จะเป็นมุมกล้องด้านหลัง สามารถปรับมุมได้นะครับ ขึ้นลง จะดูมุมสูง มุมต่ำ แตะหน้าจอค้างไว้แล้วก็ลากขึ้นลากลงแบบนี้ครับ หรือจะปัดอีกทีก็จะเป็นกล้องหน้า หรือปัดอีกทีก็เป็นกล้องหน้าคู่กับกล้องหลังแบบนี้ นะครับ ถ้าปัดไปเรื่อยๆมันก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้กล้องหลังอย่างเดียว กล้องหน้าอย่างเดียวแบบนี้ครับ หรือจะพักหน้าจอก็กดตรงนี้ด้านล่าง อันนี้คือพักหน้าจอให้เป็นกระจกธรรมดาแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ สังเกตที่ไฟด้านใต้กล้องนะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้คือเขา record ให้เราอยู่ ครับ แต่ถ้า สมมุติเราเข้ามาหน้า setting กล้องแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ สีไฟ LED ตัวนี้จะเป็นสีเขียวและนิ่งเลย คือไม่ได้ record นะครับ เราต้องกดออก ให้มันอยู่หน้านี้ครับ หน้านี้คือหน้า record ของเขา สังเกตไฟกระพริบ แค่นี้เลยครับ ส่วนช่องนี้จะเป็นช่อง SD card นะครับ เอาไว้ใส่ SD card ช่องนี้ด้านล่างใต้กล้อง ถ้าจะดูไฟล์ย้อนหลังนะครับ แตะหน้าจอทีนึงเหมือนกันเข้ามาที่รูปกล่องตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ย้อนหลัง เขาจะบอก วันเดือนปีนะครับ แล้วก็เลือกดูช่วงเวลาได้เลย จะอยู่นี่นะครับ กดนี่ นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มุมกล้อง ที่เขาเล่น จะเป็นกล้องหน้าคู่กับกล้องหลังอยู่ในไฟล์เดียวกันนะครับ เราก็เลือกดูได้ โอเคครับ ประมาณนี้ ถ้าดับเครื่องปุ๊บกล้องก็ดับ เดี๋ยวผมลองดับเครื่องดู แบบนี้ ไฟก็ดับ กล้องหยุดการทำงาน สตาร์ทเครื่อง กล้องก็จะทำงานแบบนี้ โอเค ประมาณนี้ครับผม